ฮัลโหล สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile โดยต่อจากนี้ผมจะทำคลิป Dead by Daylight มือถือมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง จะเป็นการแนะนำ perk ตัวละครที่น่าสนใจ รวมถึงความสามารถของตัวละครแต่ละตัวด้วยฮะ ว่าตัวไหนน่าเล่นและตัวไหนไม่น่าเล่นนั่นเอง โดยในคลิปนี้ครับเราจะมาเริ่มทางด้านของ perk ที่น่าสนใจของ killer กันก่อนเลยแล้วกันครับ จะเป็น perk ของตัว The Plague หรือว่าตัวเชื้อโรคนั่นเอง ตัวละครตัวนี้มี perk หนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ perk ล็อกเครื่องนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูความสามารถของแต่ละ perk ด้วยว่า perk ประจำตัวของเขามีอะไรบ้าง ส่วนใครที่อยากจะรู้ประวัติปูมหลังของตัว killer ตัวนี้ครับ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะ จะมีเมนูที่เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอื่นๆด้วย แล้วแต่ว่าเราจะชอบภาษาไหน หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้ผมเล่าประวัติปูมหลังของแต่ละตัวละครที่เป็น killer และก็ survivor เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยละกันอ่ะเราพูดกันไปเยอะละเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมหน่อยละกันว่า perk ประจำตัวและความสามารถเธอจะทำอะไรได้ครับ โอเค เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของตัว The Plague นั่นเองนะฮะ จริงๆ แล้วเนี่ยผมเคยทำรีวิวในเวอร์ชัน PC ไปแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะมาทำในเวอร์ชัน mobile ทุกคนได้ดู การโจมตีของตัว killer เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็จะคล้ายๆกันหมดทุกตัวนะ ก็คือถ้าเกิดเรากดปุ่มโจมตีเนี่ยมันก็จะตีแบบระยะสั้นๆแบบนี้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรากดปุ่มโจมตีค้างเอาไว้เนี่ยมันจะมีระยะการโจมตีที่ไกลขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทุกตัว killer หรือฆาตกรเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะ คราวนี้เรามาดูกันที่พลังพิเศษหรือว่าความสามารถพิเศษของเธอครับ จะเป็นรูปปุ่มวงกลมครับให้เรากดไปทีหนึ่งจะมีการ recharge ขึ้นมาเมื่อ recharge กดอีกหนึ่งครั้งนะ จะเป็นการพ่นอ้วกหรือพ่นเชื้อโรคไปบริเวณด้านหน้าครับ ถ้าเกิดโดนทางด้านของตัวเครื่อง generator เนี่ยเครื่องปั่นไฟหรือเครื่อง generator ก็จะมีอาการติดเชื้อแบบนี้ survivor มาจับก็จะมีอาการติดเชื้อพ่นใส่ไม้ก็ได้เหมือนกันนะผมก็ไม้ก็จะมีการติดเชื้อ sur มาพับไม้ก็จะติดเชื้อไป หรือจะไปพ่นใส่ object ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสมบัติโทเทมธรรมดาโทเทมไฟหรือว่าบริเวณหน้าต่างต่างๆเนี่ยก็สามารถทำให้สิ่งของต่างๆ หรือ object ต่างๆเนี่ยมันติดเชื้อแบบนี้ได้นะฮะ คราวนี้หลายคนสงสัยว่าการติดเชื้อเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเล่นยังไงบ้าง ถ้าเกิดสมมติว่าเราพ่นอ้วกใส่ทางด้านของ survivor แบบเต็มๆครับ จะทำให้ผู้รอดชีวิตหรือ survivor คนนั้นๆมีอาการบาดเจ็บ1ขั้นโดยทันที และหลังจากนั้นเราตีเขาอีกหนึ่งครั้งเขาก็จะล้มลงนอนอยู่กับพื้นโดยทันทีนั่นเอง ให้เพื่อนสังเกตตรงมุมซ้ายบนดีๆ จะมีสัญลักษณ์ห้ามรักษาอยู่ด้วยนะ จะต้องไปทำการล้างหน้า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อจากนี้แล้วกัน ส่วนทางด้านของตัว survivor ที่โดนอ้วกหรือเชื้อโรคแบบผ่านๆ มันมีการติดเชื้อเหมือนกันครับ แต่ต้องสะสมเชื้อไปเรื่อยๆนะ ถึงจะมีอาการบาดเจ็บ1ขั้น แล้วก็ห้ามการรักษาเหมือนกันนั่นเอง การติดเชื้อก็มีหลากหลายกรณีครับไม่ว่าทางด้านของ survivor ครับไปจับเครื่อง generator ที่มันมีการติดเชื้ออยู่เนี่ยก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยติดอยู่ที่ตัวเขาได้ หรือว่ากระโดดข้ามทางด้านของแผงไม้ที่มีการติดเชื้ออยู่ก็สามารถที่จะทำให้ทางด้านของ survivor คนนั้นติดเชื้อได้เหมือนกันนั่นเอง เมื่อผู้รอดชีวิตหรือว่า survivor มีอาการติดเชื้อครับจำเป็นที่ต้องไปล้างหน้าครับจะมีจุดขาวๆอยู่ตามแบบนะจำเป็นที่ต้องไปล้างนั่นเอง แต่ถ้าเกิดไม่ล้างแล้วมีอาการบาดเจ็บ1ขั้นแล้วนะครับผมหรือว่าเป็นการติดเชื้อแบบหนักเนี่ยทุกครั้งที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับทางด้านของตัวแผงไม้ เครื่องปั่นไฟ โทเทมหรืออะไรก็แล้วแต่ครับมันจะมีการแพร่เชื้อไว้ด้วย และถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมที่สุขภาพดีไม่ได้มีอาการบาดเจ็บ มาจับตรงทางด้านของเครื่องที่มีการติดเชื้อเนี่ยก็จะมีการแพร่เชื้อไปยังเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองครับอันนี้คือต้องระวังมากๆวิธีแก้ก็คือให้ไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ครับแล้วทำการล้างหน้าซะนะฮะเมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วอาการบาดเจ็บของเราจะหายการติดเชื้อทั้งหมดของเราจะหายไปฟังมาถึงตรงนี้ครับหลายๆคนอาจจะมองว่าความสามารถของ The Plague เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนด้อยเหลือเกินนะไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่แต่คุณรู้หรือเปล่าครับทุกครั้งที่ทางด้านของ survivor มีการล้างหน้าหรือชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วครับผมทางด้านของตัวบ่อน้ำเนี่ยจะแสดงออร่าเป็นสีขาว และเปลี่ยนน้ำสีใสๆให้เป็นน้ำสีดำหรือน้ำเชื้อโรคนั่นเอง ทุกครั้งที่ทางด้านของตัว The Plague เนี่ยไปดื่มน้ำที่เป็นน้ำเชื้อโรคสีดำแบบนี้ครับเขาจะเพิ่มความสามารถในการอ้วกของเขาจากเดิมที่อ้วกแล้วติดเชื้อใช่ไหมฮะแต่จะเปรียบได้ว่าอ้วกแล้วจะทำให้ทางด้านของตัว survivor เนี่ยมีอาการบาดเจ็บได้เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพกันแบบชัดเจนไปเลยจะได้ไม่งงสงสัยครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะตรงนี้มีเดวิดคิงยืนอยู่ตรงกลาง map ครับผมจะทำการอ้วกใส่จากเดิมที่จะเป็นการติดเชื้อนะแต่ตอนนี้จะสร้างอาการบาดเจ็บให้กับเขาได้เลยนั่นเองและอ้วกซ้ำอีกหนึ่งครั้งจะทำให้ survivor คนนั้นล้มลงนอนอยู่กับพื้นนั่นเองนะครับผมและนี่คือความสามารถของตัว The Plague ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ perk ประจำตัวของเขากันบ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างฮะ โดย perk แรกครับมีชื่อ perk ว่าการแทรกแซงอันเสื่อมทรามหลายๆคนเรียกว่า perk ล็อกเครื่อง perk นี้มีความสำคัญมากๆครับผมยกให้เป็น perk tier S เลย killer ทุกๆตัวครับควรที่จะมาหา perk นี้เอาไว้โดย perk นี้จะเป็น perk แชร์เลเวล 20 นะฮะที่ตัวละครอื่นสามารถนำไปใช้ได้ใครยังสงสัยเรื่อง perk แชร์เนี่ยกดตรงมุมขวาบนนะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ละว่า perk แชร์คืออะไรมีความสำคัญยังไงและทำงานยังไงนั่นเองเมื่อเพื่อนๆสังเกตภายในเกมครับจะมีทางด้านของตัวออร่าเป็นแสงสีขาวอยู่ที่เครื่อง generator แบบนี้คือมันจะเป็นการบ่งบอกว่ามีตัว Entity หรือว่าตัวขาแมงมุมเนี่ยมาล็อกเครื่องเอาไว้ทั้งหมด 3 เครื่องเป็นระยะเวลา 2 นาทีหรือ 120 วินาทีครับผมล็อกเครื่องแล้วทำอะไรได้บ้าง Survivor หรือผู้รอดชีวิตก็ไม่สามารถมาซ่อมแซมหรือปั่นไฟเครื่อง generator ได้นั่นเองนะครับผมและเมื่อระยะเวลาของ perk หมดลงครับครบ 120 วินาทีเมื่อใดก็ตามครับทางด้านของขาแมงมุมหรือ Entity เนี่ยก็จะหายไปตัว Survivor หรือผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะสามารถซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟหรือเครื่อง generator ได้นั่นเองนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์หรือเปล่าล็อกเครื่องแค่ 2 นาทีตอนต้นเกมแค่นั้นเองแล้ว perk ก็ใช้งานอะไรไม่ได้อีกแล้วผมบอกไว้เลยว่า patch เนี้ยเป็น patch ที่ survivor เนี่ยปั่นเครื่องค่อนข้างเร็วมากๆนะถ้าเกิดเรายื้อเวลาหรือว่าถ่วงเวลาที่เครื่อง generator ไว้ได้เนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสเก็บ survivor ได้มากขึ้นนั่นเอง perk นี้ควรที่จะหามาใช้จริงๆครับสำหรับ perk ล็อกเครื่อง เราไปดูกันต่อครับ perk ตัวที่ 2 มีชื่อว่าความหวาดกลัวติดเชื้อครับ perk นี้เขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราตีผู้รอดชีวิตล้มลงนอนอยู่กับพื้นแล้วมีผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่ในรัศมีความหวาดกลัวหรือว่าเสียงหัวใจเต้นเนี่ยจะทำให้ survivor ที่อยู่รอบๆเนี่ยมีการกรีดร้องออกมา แล้วมีออร่าแสดงแจ้งเตือนไปที่ทางด้านของตัว killer ด้วย โดยตรงนี้ครับผมจะให้ทางด้านของตัวเดวิดคิงเนี่ยไปอยู่หลังบ้านไมเคิลนั่นเอง จากนั้นผมตีคนนี้ให้ล้มลง ก็จะมีการกรีดร้องของตัวเดวิดคิงขึ้นมาแบบนี้นั่นเองประโยชน์ของ perk นี้ครับก็จะป้องกันเรื่องการโดนส่องไฟฉายได้นะ ถ้าเกิดแบบว่ามีใครมารอส่องไฟฉายใกล้ๆ ถ้าเกิดเราตีคนใดคนหนึ่งล้มไปแล้วคนที่อยู่ในรัศมีหัวใจกรีดร้องเนี่ยเราก็จะอาจจะระวังตัวมากขึ้น หรือว่าจะรู้ทิศทางในการที่จะไปไล่ล่าคนต่อไปได้มากขึ้นนั่นเองฮะผมพาทุกคนไปดูในมุมมองของ survivor หน่อยละกันครับ จะได้รู้ว่ามันมีการกรีดร้องแบบไหนนั่นเอง จากตรงนี้ครับจะเห็นได้เลยว่าทางด้านของ killer เนี่ยอยู่บริเวณกลาง map ค่อนข้างจะไกลจากตัวเรามากๆครับ เมื่อเพื่อนโดนตีล้มแล้วจะมีการกรีดร้องแบบนี้นั่นเองฮะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ perk ตัวที่ 3 ครับ perk ตัวสุดท้ายนี้มีชื่อ perk ว่าการอุทิศตัวอันดำมืดครับ perk นี้ครับมันจะเป็นคล้ายๆกับการฝากเสียงหัวใจเต้น ไว้กับ survivor ที่เป็นเป้าหมายหรือว่าขาแมงมุมล็อกนั่นเองเป็นระยะเวลา 30 วินาทีครับผมวิธีการใช้งานง่ายๆครับก็ตีทางด้านของผู้รอดชีวิตที่เป็นทางด้านของตัวขาแมงมุมล็อกเอาไว้ครับเมื่อเราตีไปแล้วครับผมการกระจายเสียงหัวใจเต้นเนี่ยมันจะกระจายจากทางด้านของตัว survivor ที่เป็นเป้าหมายหรือว่าโดนขาแมงมุมล็อกเอาไว้ แล้วตัวของเราเนี่ยจะไม่มีเสียงหัวใจเต้นเป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับผมตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ชัดนะเดี๋ยวต้องไปมองในมุมมองของ survivor จะเข้าใจทางด้านของตัว perk ตัวนี้มากขึ้นนั่นเองเมื่อเราตัดมาในมุมมองของ survivor แล้วครับผมตรงนี้ยังไม่มีเสียงหัวใจเต้นนะแต่เมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของตัว killer หรือว่าฆาตกรเนี่ยเข้ามาใกล้ๆก็จะมีเสียงหัวใจเต้นตามปกติใช่ไหมครับเมื่อทางด้านของตัว killer โจมตีผู้รอดชีวิตที่เป็นเป้าหมายก็คือดาไวข้างหน้าเสียงหัวใจเต้นจะอยู่ที่ตัวดาไวนะถึงแม้ว่าทางด้านของตัว killer เนี่ยจะเดินฉีกไปไกลขนาดไหนเราก็ยังคงได้ยินเสียงหัวใจเต้นเพราะมีการฝากเสียงหัวใจเต้นไว้ที่ตัว survivor คนนี้แล้วนั่นเองและถ้าเกิด perk ยังทำงานอยู่ 30 วินาทีครับเราอยู่ใกล้ killer แค่ไหนก็ไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นนั่นเองแต่เมื่อระยะเวลาครบไปแล้วนะเสียงหัวใจก็จะกลับมาเต้นที่ทางด้านของ killer เหมือนเดิมนั่นเองถ้าเกิดเพื่อนๆงงสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกข้อสงสัยอีกหนึ่งรอบละกันนะครับผมและนี่ก็คือความสามารถของตัว The Plague ครับหรือว่าตัวเชื้อโรคนั่นเองนะฮะก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็บอกเราหน่อยละกันนะครับผมส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นเหนื่อยเล่นยากอยู่พอสมควรเพราะว่า survivor เนี่ยถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บเขาก็ไปล้างหน้ารักษาอาการบาดเจ็บได้เลยก็ต้องมาไล่ตีกันใหม่อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆนั่นเองแต่สุดท้ายเนี่ยผมไม่อยากให้ทุกคนลืมทางด้านของ perk ล็อกเครื่องไปนะเป็น perk ที่สำคัญมากๆสำหรับ killer ทุกๆตัวละครควรที่จะมาปลดล็อกในเลเวล 20 นั่นเองเดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมจะทิ้งท้ายกันด้วยท่าโมลิละกันซึ่งท่าโมลิเนี่ยผมมีการรวบรวมท่าโมลิของทุกตัวละครเอาไว้แล้วเหมือนกันครับอยู่ที่มุมขวาบนนะฮะใครอยากดูก็สามารถกดลิงก์ไปดูได้นั่นเองก่อนจากลากันไปวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
Adanika dingia asapome.